สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะคะเพื่อนวันนี้นะคะ Pony อยู่ที่หน้าเกมนะคะพระพิฆเนศ Fortune นะก็อยู่ในค่าย PG Slot นะเพื่อนใครนะอยากจะลองดูนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็อย่าลืมนะมาชมคลิปของ Pony นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของ Pony นะอ่ะวันนี้นะคะได้หรือเสียวันนะ วันนี้นะคะได้หรือเสียนะคะก็ไม่ซีเรียสนะคะขอแค่มารีวิวให้ดูนะเด็กอายุต่ำกว่า18นะคะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันโอเคนะเพื่อนเดี๋ยวเรานะคะจะกดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะคะจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะคะมา เดี๋ยวขอเปิดเสียงเกมก่อนนะ โอเคนะเพื่อนมาก็มีทุนมา500บาทนะเพื่อนวันนี้ขอเล่นเบ็ด4บาทนะ หมุนยาวๆเพื่อน มาลองดูนะคะว่าจะรอดไหมนะ10มาเพื่อน โอ้โห อุ้ยเสียดายอ่ะตัวเนี้ยเขาเรียกว่าขมิ้นปะ ไม่ลงแถวแรกนะเพื่อน โอ้โหดอกนี้ได้ตะกร้าผักเหรออ๋อพวงมาลัยนะไม่ใช่ผักนะ พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยไหว้พระพิฆเนศนั่นแหละ ไม่ต้องอย่าพูดมากเดี๋ยวโดนแบนนะ เกมนี้นะคะมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนาแหละเพื่อน <laughs> ไม่กล้าพูดยาวๆนะกลัวโดนอ่ะมาอุ้ยได้ยังมากกับบรูเนาะโอ้ยเนาะสั่งตาย เฮ้ยโอ้โหคิวไม่ลงช่องแรกนะ มีวัวด้วยเพื่อน โอ้โหดอกนี้10 บาทโอ้โหเจไม่ลงช่องแรกเนาะเสียดายเสียดาย ได้อะไรวะเนี่ย อุ้ยดอกนี้เอ้ย2 บาท ตายแล้ว เดี๋ยวประมาณสัก 3-4 ตาเนาะเดี๋ยวลองซื้อ free spin ดูนะคะเพื่อน ว่าจะเข้าไหมโอ้โหเสียดาย มาแม่ ไม่เข้านะ คิดยังไงมาเล่นเกมเนี้ยวะ ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนมา ใครนะคะที่มาชมคลิปของโพนี่นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเด้อจะได้บ่พลาดคลิปอื่นของโพนี่นะคะเพื่อนอ่ะใครที่เป็นคนอีสานขอเสียงหน่อยนะเพื่อนนะ ไม่ได้เปิดคอนเสิร์ตนะ <laughs> มา อ่ะดอกนี้นะคะเพื่อนขอมอบให้เพื่อนๆที่มาชมคลิปนะคะ ดอกไหน ดอกไหนก็ไม่เข้านะ ดอกคิวนะ ดอกคิว ดอกเค โอ้โห เคไม่ลงนะ เสียใจด้วยนะ คุณไม่ได้ไปต่อนะเพื่อน โอ้โห มา ไม่เข้าสักหยดนะ เคมา โอ้โห ดอกนี้ เคหมดแผงเด้อ โอ้โห โอ้โห ลุ้นเพื่อนๆ ลุ้น โอ้โห ดอกนี้ ดอกนี้ ดูดิ ดูมันทำ ช่างใจร้ายใจระกำกับเราเหลือเกินนะ เพื่อนได้มา29 บาทนะ ป๊าดติโท อะไรกันครับเนี่ย สปินมาทีละ2ตัวมันจะไป ได้อะไรล่ะ อุ้ยดอกนี้ เอ้ย ชื่นใจ โอ้ย ชื่นใจ โอ้ยดอกนี้ชื่นใจนะ 5 บาท โอ้ยยังชื่นใจต่อเนื่อง โอ้โห ตัวผู้ชายนั้นเพื่อนน่าจะมาอยู่ตรง2สักนิดนึงนะ ตัว2ตัวอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ไม่เข้าเลยนะเพื่อน โอ้โห ว่าจะซื้อสปินให้เพื่อนๆได้ดูกันก็ลืมเลย เดี๋ยวของหมุนข้างนอกก่อนมันกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย โอ้โห ดอกนี้นะได้6บาท อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ซื้อสปินลองดูนะ 304 เบ็ด4บาท ซื้อสปินได้300นะเพื่อน บางคนอาจจะว่า เอ้ย ทำไมผู้พากเกมทำไมมันพูด บ่อยจังวะ คนจะมาดูเกมไม่ได้มาดูคนพากนะ โอ้โห ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พอดีปากมันไวนะ <laughs> อ่ะ ก็8สปินนานเพื่อน ใครนานเพื่อนที่อยากจะให้รีวิวเกมไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะ ไม่รู้ว่ารอบนี้นะเราจะได้กำไรหรือเกลือนะเพื่อน โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อุ้ยดู ทั้งช่างใจดำกับเราซะเหลือเกินนะ คิวมาดิ โอ้ย เสียดายอะ โอ้โห นั่นแหละ ลูกแม่ ได้อะไร อุ้ย ลุ้น อุ้ย ลุ้น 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 โอ้โห ยังไม่ได้ทุนคืนนะ 10มาดิ โอ้โห ขาดทุนไปไป199 บาท โอ้โห โอ้ my god อ่ะ เบ็ด8บาทเลยเพื่อนๆ มาดูเด้อ สิได้เงินหรือได้เกลือนะ ขาดทุนยับเยินนะ ถ้าสปินเข้าเองน่าจะดีนะ น่าจะดีนะ ไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องเสียตังค์ แล้วก็ <laughs> ไม่ต้อง อุ้ย สปิน3ตัวเพื่อน โอ้ เสียใจว่ะ ทำไมไม่แจกเหรอ ทำอะไรอยู่ โอ้โห มีแต่ตัวแพงๆนะ แต่ไม่ตรงล็อกสักทีนะ ตัวแพงๆเริ่มมานะเพื่อนแต่ไม่ตรงล็อกโอ้โหได้เคมาก็ไม่เป็นไรนะ พอแพงอยู่ เอ้ยได้อะไรวะเนี่ยอุ้ย10โอ้โห ไม่ไหวว่ะ โอ้โห ได้อะไรวะ คิววาซานได้อันนี้พอไหวพอไหว โอ้โหตรงนี้14 บาทยั่วๆบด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 ยั่วๆโอ้โหเสียดาย อะไรกันกับเนี้ย โอ้โห ไม่ไหวว่ะเพื่อนๆ เกลือจัดนะ โอ้โห อะไร เข้าน้อย ตั้งใจมาเล่นจริงๆนะเกมเนี้ยหวังว่ามันจะแจกนะเพื่อน โอ้โห โอ้โห มาแม่ หมดแน่นอนเลยเนี่ยหมดแน่นอนเลย โอ้ จะได้ไหมกำไรอะ ไม่ไหวเลย โอ้โหเพื่อน เฮ้ย อะเล่นให้มันหมดเลยก็แล้วกันนะ เสียใจมากไม่แจกเลยลูกแม่ทุนมาเท่าไหร่น่าจะหมดแน่นอนเลย โอ้ my god อุ้ยดอกนี้ดอกนี้ เอ้ย ช่วยชีวิตปะเนี่ย โอ้โห ช่วยชีวิตแค่นี้ โอ้จะเป็นลม อะไรอะไรอะไรแจกหน่อยแท้ โอ้โห มันต้องทุนคืนแล้วปะ เอ้ย38 บาท โอ้โหดอกนี้ คันหัวเลยเพื่อนโอ้โห มันลุ้นระทึกมากดอกนี้30 บาท อุ้ยอุ้ยไอ้นี่แหมอุ้ยตัวผู้ชายมันไม่มาช่องแรกว่ะเสียใจมากเลย มันไม่ไปต่อนะ อ่ะ ไม่เป็นไร ทำใจไว้แล้ว มา โอ้ มาเล่นออโต้10ไปเลย ปรับเทอร์โบด้วยนะมา ไม่เข้าก็ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเพื่อน โอ้ โหดอกนี้ โอ้ย พอดี stun ไป3โอ้โห spin หรือ scatter นี่แหละมันไม่เข้า เล่นจนจะหมดแล้วนะเนี่ย โอ้ ดอกนี้16 บาท โอ้โห ตัวแพง20โอ้โหอยู่จุด <laughs> อยู่จุดเดิมโอ้โหติดอ่างเลย อยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลยนะ กำไรไม่ต้องเอามาหลอกทุนก็ไม่ต้องเอานะเล่นอยู่ซัมนี่แหละนะฮะ มายังไงต่ออุ้ย10มาเบาๆ โอ้โหเนาะสะออน เหลือใจ โอ้โห โอ้โหมา อะไรต่อไม่เข้าไม่เข้าสักหยดนะ อ้าวหมดแล้ว โอเคนานเพื่อนก็มาถึงจุดนี้จนได้นะเกลือนะคะเพื่อน ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมาลองเล่นดูเนี่ยอาจจะแจกก็ได้นะมาไม่ถูกช่วงหรือเปล่านะคะเพื่อนใครนาที่อยากจะลองดูก็อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้อย่าลืมนะคะเพื่อน กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของโพนี่นะคะเพื่อนก็ใครสนใจเนาะก็อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาแล้วกันนะจะมีแอดมินคอยบริการนะ24 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะโอ้โหเสียใจมากเลย เล่นเกมไหนเกมไหนก็เกลืออุตส่าห์นานๆเล่นทีนะเกมเนี้ย มันก็ยังเกลือนะ ก็ไม่เข้าใจนะเพื่อนช่วงนี้เป็นไรเนาะ PG เนี่ยเนาะเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนค่ายเกมเล่นดูบ้างก็แล้วกันนะถ้ามันไม่ได้อะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย